สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ จะมาแบ่งปันประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งครับ ในการกรีดยาง ผมจะพามาต่อลิ้นครับ นี่ครับ ลักษณะลิ้นมันจะสั้นจั่งซี้ครับนี่ เวลาเฮากรีดมันก็จะติดถ้วยยางเนาะนี่ ติดถ้วยยางแล้วมันก็กรีดยากครับ หรือว่าแก้ไขเฉพาะหน้าก่อนครับ ในกรณีเฮาบ่มีลิ้นแบบยาวครับ หรือว่ามันมียาวแต่มันยาวบ่ถึงครับ นี่ครับ อุปกรณ์ผม ก็มีใบไม้ ใบยางกับก้านครับ ก้านใบ ก้านใบผมจะพับครึ่งครับ นี่ครับ พับครึ่งจั่งซี้ครับ เพื่อเวลาเราเสียบใส่กับลิ้นแล้วมันก็ จะเฮ็ดให้บ่เลื่อนไปเลื่อนมาครับ เฮ็ดให้แน่นครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ลักษณะจะเป็นจั่งซี้ครับนี่ ผมจะพับข้างเทิง อาจมองเห็นบ่ครับนี่ ผมจะพับครึ่งหนึ่งครับ นี่ครับ พับครึ่งแล้วก็เสียบ ใบยางเฮาก็เลือกเอาขนาดแบบใดก็ได้ครับ แบบสั้นแบบยาวก็ได้ครับ แต่อย่าให้มันรั่วเลยครับ ไม่ให้มันขาด เพราะว่าน้ำยางมันจะบ่ลงถ้วยครับ มันจะหลอด นี่ครับ เดี๋ยวผมจะย้ายลวดใหม่ครับ แล้วผมจะกรีดให้เบิ่งครับ ตอนนี้ก็ย้ายลวดลงมาแล้ว ขยับถ้วยลงมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะกรีดให้เบิ่งว่ามันจะลงถ้วยบ่บัดนี้ ก็ขออนุญาตนะครับ มือกล้องอาจจะสั่นแหน่ เพราะว่าผมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา นี่ครับ เฮาก็ พับหาง พับก้านมันเข้าไปหน่อยหน่อยหนึ่งครับนี่ นี่ครับ พับให้มันแข็งแล้วมันก็จะดันกับต้นยางไว้ครับ เวลามันดีดออกมันจะดันไว้จั่งซี้ครับ นี่ เทคนิคง่ายๆครับ แต่ว่า บางคนอาจจะบ่เคยใช้ ผมเฮ็ดอยู่ประจำ ผมก็เลยลงให้เพื่อนๆเบิ่งครับ เพื่อ ผู้ใดอาจจะมีไอเดียดีกว่านี้ก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ เบิ่งด้านข้างกันนะครับนี่ ว่ามันตรงถ้วยบ่ นี่มันก็จะลงมาสุดนี่แหละครับ ลงเกือบครึ่งถ้วยครับ และ เวลากรีดก็จะง่ายขึ้น เพราะว่า มันบ่เกะกะนำถ้วยยางครับ มันอยู่ใกล้ลิ้นมันก็ตอกลิ้นยากครับ นะครับ ย้อยแล้วครับนี่ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณมากครับ